นายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ในฐานะหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์พร้อมด้วยนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยในฐานะรองหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์และคณะจุรินทร์ออนทัวร์ลงพื้นที่พบปะแกนนำสมาชิกสาขาพรรคเขตหนึ่งและเขตสองจังหวัดสตูลที่โรงแรมสตารินรีสอร์ทอำเภอเมืองเพื่อเปิดตัวนายเกตชาติเกษาว่าที่ผู้สมัครสสเขตสองส่วนเขตหนึ่งมีตัวแทนผู้สมัครแล้วรอเปิดตัวอย่างเป็นทางการ นายจุรินทร์กล่าวว่าการลงพื้นที่วันนี้เพื่อมาพบกับแกนนำของพรรคทั้งสองเขตแต่ครั้งนี้จะเน้นที่เขตหนึ่งเป็นหลัก และจะมาอีกครั้งในพื้นที่เขตสองซึ่งสตูลจะมีสองเขตขณะนี้ พรรคมีผู้สมัครพร้อมแล้วครบทั้งสองเขตเพียงแต่เขตหนึ่งยังประกาศตัวไม่ได้เพราะติดในเรื่องการรับราชการอยู่แต่ทั้งเขตหนึ่งและเขตสองล้วนเป็นบุคคลที่มีศักยภาพและเป็นเลือดใหม่ของพรรคประชาธิปัตย์ตนก็มั่นใจว่าจะเป็นเลือดใหม่ของจังหวัดสตูลสำหรับพี่น้องประชาชนต่อไปได้อย่างคุณภาพพร้อมกับเพิ่มเติมว่าการที่หัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ประกาศเป้าหมาย สามสิบห้าถึงสี่สิบ ที่นั่งนั้นนายนิพนธ์กล่าวว่าเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงเมื่อก่อนมีภาคใต้ทั้ง ห้าสิบสี่ ที่นั่งประชาธิปัตย์เคยได้ ห้าสิบสอง คนมาแล้วหลังจากนั้นก็ได้ สี่สิบแปด บ้าง สี่สิบหก บ้างเพราะฉะนั้นก็คิดว่าครั้งนี้การพูดถึง สามสิบห้าถึงสี่สิบ กว่าที่นั่งไม่ใช่เป็นเรื่องเพ้อฝันและเป็นเรื่องที่อยู่บนพื้นฐานของความเป็นจริงที่วิเคราะห์กันแล้วในแต่ละเขตใครเป็นผู้สมัครและในวันพรุ่งนี้ท่านหัวหน้าจุรินทร์จะได้เปิดตัวเลือดใหม่ประชาธิปัตย์ สามสิบสอง คนขอให้ติดตามที่หัวหน้าแถลงพรุ่งนี้